จากไปพบ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนให้คุณ พ่อน้ำพี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ แม่ค้าแม่ขายในร้านตลาดแห่งนี้นะครับผมไชยาmitchaiมีแต่เพียงบทเพลงนี้ครับอะไรไชยาครับ อะไรไชยา พวกนี้ แพ้ หลายพวง สุดจะห่วง อะไร คอยสลับ ก็ได้ ให้ร้อย ด้วยดอกจำปี ถูกมา อื่นใดไม่มีไม่มี จะ เกินกว่ามา ลัยไชยา แทนของ เป็นชายเหนื่อยมันหาย ฝันถึงแต่เจ้าของ จูบมาลัย มันอาวรณ์ หากวันหนึ่งคนน้อง มา ลัย มาลัยชยา ปรารถนา รักเดียว จากไป ใครต่อใคร ทน ของก็คงหาย ไปแบ่งมาด้วย ไม่เห็นมี แต่มาลัย เหลือแต่ตำนานตำนาน กัน ไชยา ฮะ เอาพี่บ๊วยเลยไหมเอาพี่บ๊วยเลยไหมพี่บ๊วยจ๋า น้องบ๊วยน้องบ๊วยไปช่วยพี่หน่อยแล้ว ขอเปิดตัวนะคะพระเอกลิเกกิติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านนะในคืนวันนี้นะครับ คณะท่านเจ้าภาพคงจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเรามีใครมากันบ้างวันนี้มีน้องนายคอมเมเดี้นะครับแล้วก็นี่เลยพระเอกสุดหล่อของเราปรบมือต้อนรับหน่อยนะฮะเป็นดารารับเชิญกิติมศักดิ์ในวันนี้นะฮะ มาแล้วจ้า
และนี่คือดารารับเชิญครับท่าน ต้องวิเศษจริงๆครับที่ไชยาเชิญมา
เนี่ย แกเดินออกมาดีๆแกอย่ามาลำให้ป้ายคณะฉันหย่อนลงเลย แกลำแกเดินออกมาดีๆดูดีกว่าเยอะเลย
ถวายบังกะโลพะยะค่ะ
ฝ่ายประคมตอนนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราคุยกับคนดูเขาก่อน
โอเคได้
นะฮะสวัสดีคณะท่านเจ้าภาพนะครับสวัสดีทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับสวัสดีครับ จ๋า
คนเยอะมากจริง
เนาะ
เยอะยาวไปนู่นเลยขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเป็นแฟนพี่เอขอเสียงหน่อยเร็ว ยอด เลิศ คนไหนแม่ยกบ้างครับ ใครเป็นแม่ยกของพี่เอแบบมาตลอดเป็น10 ปียกมือขึ้นหน่อยแล้ว
พบกับน้องนายนะครับน้องนายคอมเมเดี้ยนอีกคนหนึ่งครับมา chaiya mitchai สวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับ
เจ๊ที่ได้ลูกผมไปฝึกอะ แจกเขาไปยังเดี๋ยวเจ๊เอาไว้คนเดียวเลยอะ
แจกด้วยแจกด้วย
เอาแจกไปแล้วนะฮะ
แจกให้ทั่วเจ๊
อ๋อ
แจกกันไปนะครับ
แบ่งกันนะฮะแบ่งกัน
แบ่งกันนะครับ
แบ่งกันไปนะครับ ให้ผมช่วยแจกด้วยเหรอ
ถ้าลูกพี่เอหมดเอาลูกผมแทนไหมครับ ผมไม่เอาอ่ะ โอเคได้ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวบรรยากาศนะฮะตอนนี้ไชยาmitchai ได้ออกมาพบกับทุกท่าน เอาอย่าเพิ่งคุยกันสิ
เขาขอรูปตัวเองนั่นแหละ เขาขอรูปตัวเองนั่นแหละ เอางี้เราให้แน่แต่ว่าเราขอกันแบบเงียบๆได้ไหม
หมดแล้วยาย
โอเคได้ไหมแล้วพี่เอก็พูดไปแล้วก็ได้ไหมครับได้โอเค เบาๆเบาๆเบา
แจกรูปกันไปก่อนนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะผมกราบขอบพระคุณนะคะคณะท่านเจ้าภาพนะคะทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นท่านที่ไปติดต่อหาลิเกนะคะคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคณะท่านเจ้าภาพท่านน่ารักมากรวมทั้งวันนี้ที่โทรมาบอกว่าคนในตลาดเยอะมากแล้วก็อันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะขอโทษด้วยจริงๆเลยเพราะว่าท่านที่มาก่อนก็จะได้นั่งหน้า
ครับ
ส่วนท่านที่อยู่ด้านหลังเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆนะที่มองความน่ารักของไชยาได้ไม่ชัดเจนเท่าที่ควร
โอ้โห ยังไงนะครับ ใครที่มาก่อนยังไงนะครับ
คนที่มาก่อนเขาก็ได้นั่งหน้า
อ่าฮะ
คนที่มาช้าเขาก็ได้นั่งหลัง
อ่าฮะ
เพื่อความไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันท่านข้างหน้าลุกขึ้นข้างหลังนั่งลงนะฮะ
คุณครับ ก็มองไม่เห็นสิครับข้างหน้าต้องนั่งลงข้างหลังลุกขึ้นได้ครับ
ใช่ครับถึงมองไชยาไม่เห็นแต่มองคิ้วผมชัดใช่ไหมครับ
ครับแค่นี้ผมก็พอใจแล้วฮะ
อ่ะแกฝากของแกเลยวันพรุ่งนี้ผมจะไปคอมเมเดี้ยนนะครับก็ถ่ายทอดสดช่วยกันโหวตช่วยน้องๆรุ่นนี้ในบ้านคอมเมเดี้ยนด้วยท่านเจ้าภาพครับผมขอเวลาสักนิดนะฮะเดี๋ยวชมลิเกแล้วตอนนี้จะมีแต่ความสนุกของรสชาติลิเกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ต่อเลยครับ ครับ ครับผม ในเอพีแล้วก็รับตังค์จากน้องสาวคนนี้ก่อน
เดี๋ยวไม่มีใครเห็นแล้วสิน้องสาวล่าสุดอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่น้องสาว
อะไรครับ
เรากำลังจะมีอะไรซึ่งกันและกัน
โอ้ แม่บอกบ้าพูดไป
เธอช่วยประกาศข่าวดีให้คนโคราชได้รู้เลยคนปากช่องจะได้รับรู้ว่าต่อไปนี้เดี๋ยวกลับไปนี่นะฮะท่านคอยดูผู้หญิงคนนี้ให้ดีนะฮะ
นะครับ
ครับ
เราจะมีข่าวดีที่หน้าหนึ่งแล้วนะฮะ
โอ้โห อย่าดึงแม่อย่าดึงแม่
พาดหัวข่าวหัวใจวายหน้าเวที
อย่าไปดึงแขนแม่เดี๋ยวหนังกำพร้าแกหลุด
แม่ก็น่ารัก
และตัวแกก็แค่นี้ไม่มีเก้าอี้เหรอแล้วให้ฉัน
ผมแม่กระโดดแม่กระโดด
แม่ ถ้าจะหอมแก้มผมวันนี้ผมยินดีให้หอมยืดคอขึ้นไปเลยฮะ
เนี่ยคนไม่ใช่กระสือ อ๋อ
มา
โอ้คุณยายหน่อย
นี่ผู้ช่วย
แหม
อุ้มมา
ทำเป็นอายรุ่นแม่เนี่ยหมดอายแล้วแม่
ว้าว สุดยอด
เดี๋ยวเพิ่งไปขออีกทีอุ้มหน่อยสิอุ้มขึ้นมาดิ
เป็นไง อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย โอ้โห
โอ้ย
นี่ไง แม่ ให้ไชยา200หอมแก้มด้วย
ต่อไป
เฮ้ย
French Kiss พี่ครับ พี่ครับพี่ไปดูซื้อวิดีโอดูเลยดีกว่าพี่ถ้าพี่อยากจะดูอย่างนั้น
อยากจะบอกนะครับว่าวันนี้บรรยากาศนะฮะขอให้สนุกกันแบบนี้จนกว่าลิเกจะถึงฉากสุดท้ายกันแล้วกัน
ครับ ครับ
น้องนายคอมเมดี้วันพรุ่งนี้นะครับถ่ายทอดสดอยากจะบอกว่าแฟนๆช่วยกันโหวตพรุ่งนี้ถ่ายทอดประมาณ
ครับ ช่องเจ็ดสีตอนประมาณ บ่ายโมง 10 นาทีครับ
บ่ายโมง 10
บ่ายโมง 10 นาทีครับผม
ครับ
หมายเลขอะไรครับน้องนาย
ของผมออกจากบ้านแล้วครับ
ไอ้นาย
อ๋อ
แต่มีรุ่นสองเข้าไป
รุ่นน้
อ๋อ
ครับผม
องที่ผมไปเป็นครูสอนอยู่ในบ้านหลังนั้นนะฮะแล้วก็พี่บ๊วย
ครับผม
ครับ
อันนี้จะแปลกใจว่าเขาจะเหมือนลิเกเจ็บหน่อยๆนะฮะ
ทำไมครับ
เขาเหมือนลิเกป่วยๆหน่อยๆนะฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาไม่ยอมทาปากทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ เขาอยากแสดงลิเกมากแล้วประหม่ามาก บ๊วยปะรายการเรา
วันนี้ครับก็ผมมาตามติดชีวิตของพี่เอไชยานะครับใน
ครับแม่
ขอจับมือหน่อยโอเค
จับมืออย่างเดียวจับผมอันตรายนะแม่แหวนเพชรอาจจะหลุดติดมือผมได้นะแม่นะ โอเคนะแม่โอเคนะแม่พอใจยังเอามา200แม่เอามา200
เฮ้ย ให้แม่เขาให้เอง ก็ติดตามผมกับพี่เอไชยานะครับกับรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งทางช่องของไทยรัฐทีวีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเร็วๆนี้ปลายเดือนมีนาคมครับทีวีดิจิตอลมาแล้วนะครับ
ทุกท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าต่อไปนี้เราจะฟรีทีวีนะครับมีหลายๆช่องด้วยกันช่องไทยรัฐนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่จะมีสาระดีๆนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวปากช่องครับผมก็จะมีอันนี้พูดรวมไปเลยนะฮะมีละครสัญญาเมื่อสายันนะฮะ on air ทางช่อง 11 นะครับทีวีพูลดิจิตอลเหมือนกันประมาณหลังเดือนมิถุนายนแน่นอนนะครับผมแสดงในตอนนั้นนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นละครเป็นซิทคอมของพี่นีโน่นะฮะทางช่อง 9 นะครับแล้วก็รายการครัวลั่นทุ่งทางช่อง 2 Star Max แซ่บสะใจคนไทยนะครับรายการ Master Key นะฮะที่เวทีแจ้งเกิดถ้าเผื่อว่าใครๆที่ติดตามผลงานอยู่นะครับก็สามารถเปิดดูได้ทุกวัน
สุดยอด
งานเยอะพี่เองงานเยอะมากนะ
ครับ
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยคณะเราก็มีงานทั้งวันครับทั้งเช้าทั้งเย็นกลางวันเย็นแจ้งเลยบางทีแจ้งเลย
ทำอะไรครับงานขนาดนั้น
เล่นไพ่ครับผม
โอ้ อันนี้ไม่เรียกว่างานครับคุณครับอันนี้เรียกว่าการพนันครับ
อ๋อ
พี่บ๊วยฝากแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรานะฮะถ้าเช่นนั้นผมขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับและรวมทั้งคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านในวันนี้พ่อค้าแม่ขายทุกๆคนนะครับ น่ารักมากเลย
สุดยอดครับผมงั้นก็ราตรีสวัสดิ์เลยแล้วกันนะครับ
ยัง เพิ่งร้องไป4 เพลงเอง
ไกลดึกเลิกเลย
เขาที่จะขอว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยนะเราจะทำการแสดงกันสักประมาณเริ่มสัก3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเรามาเห็นแล้วว่าข้างหลังเนี่ยฮะไชยาแต่งตัวไม่ได้เลยเคาะกันเมื่อไหร่จะเล่นเมื่อไหร่จะเล่นนะฮะก็เลยแต่งไม่เป็นสุขเลยก็เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะเล่นกันให้ถึงฉากสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครที่นั่งดูอยู่นะและถ้าเกิดว่าลุกกลับไปก่อนนะครับสาธุใครเป็นผู้หญิงก็ขอให้ผัวกวนทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอน
คุณครับ
นะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวบางคนลุกแม่แทบไม่ทันแล้วครับลุกออกไปแล้ว อยากให้ผัวกวน
ต้องพูดขนาดนี้
เพราะฉะนั้นดูเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม chaiya mitchai ยังพูดไม่หมดว่ากราบขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อน้องทุกๆคนนะครับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่นี่และอยู่จังหวัดใกล้ๆนี้ที่ตามมาเที่ยวในคืนวันนี้เราจะเห็นว่าดูกันสุดลูกหูลูกตานะครับแล้วก็บางท่านดูไม่ได้จะมีจอไปตั้งเอาไว้นะครับท่านก็ดูทางจอก็แล้วกันนะครับแต่วันนี้ถึงเราจะไกลกันขนาดไหนเวทีจะกว้างจะยาวขนาดไหนแต่ไชยาอยู่ในใจของทุกๆคนใช่ไหมคะ
ครับ
เลิศเลิศตรงนี้แหละ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขออำนาจคุณพระช่วยปกปักรักษาทุกครอบครัวขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับที่สำคัญครับขอให้รวยขอให้รวยครับ
สุดยอด สุดยอด เราไปแล้ว